โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม Ride 2 นะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นรถที่น้องๆขอกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับนั่นก็คือ Z800 นั่นเองนะครับ มาอันดับแรกเดี๋ยวเราไปหาสนามที่ Z800 สามารถแข่งได้ซะก่อนนะฮะเดี๋ยวดูก่อนว่า สนามไหนที่ว่ามีอันนี้สูงๆเดี๋ยวก่อนผมต้องไปเซตจอยก่อน เวลาเข้าเกมตอนแรกมันต้องเปลี่ยนให้เป็นจอยก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ จอยไม่ติดนะฮะ เราไปหาสนามที่ จริงๆ Quick Event ก็ได้มั้ง แต่เราเล่น Season Event นี่แหละเผื่อเราจะได้ผ่านไปด้วยนะครับ อันนี้ไม่น่าจะถึงนะ430 430 น่าจะได้อยู่มั้ง มี Z800 ไหม ไม่ได้ครับ430น้อยไปต้องให้มากกว่านี้นะฮะ คือเวลาเราแข่งอันนี้มันจะมีระดับบอกด้วยนะครับ อันนี้520น่าจะมีถึงอยู่นะ Z800 Z800 มี Z1000 ละ นะฮะ นี่ครับ Z800 นะครับ นี่ฮะ Z800 458 pp อันนี้อัพได้ถึงเท่าไหร่เอ่ย อัพได้ถึงเท่าไหร่วะลืมดูเมื่อกี้มี2ตัวนะครับตัว2015กับตัว2014นะครับ เอาไงดีอะเอาตัว2015ดีกว่ามั้ง เอาตัว2015แล้วกันครับ อ๋อ นี่แหละสีเขียวนี่แหละ เยี่ยมเยี่ยมยอดกระเทียมดอง เมื่อกี้เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน อ่ะสนามนี้520นะอัพได้ถึง520เดี๋ยวขอเลือกสนามแป๊บนึงครับ สนามนี้เลือกเป็น สนามนี้แล้วกันนะเราไม่ค่อยจะเลือกมากสักเท่าไหร่ นี่ขนาดไม่เลือกมากนะ เอาลืมอัพถึงได้เท่าไหร่ อัพถึงเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน อัพได้520ครับผมมาเราไปแต่งรถกัน เราแต่งได้ไม่เกิน520นะฮะ ไป แต่งเครื่องแต่ง ให้มันครบทุกอย่างนะครับ นี่ฮะแต่งไปตอนนี้484แล้ว อย่าให้มันเกินนี่เปลี่ยนท่อเปลี่ยนท่อ อุ้ยท่อไหนดีวะ ท่อไหนดีอะ มีให้เลือกเยอะแยะ เอานี้แล้วกัน แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ไปฮะ ต่อไปก็เป็นพวกโซ่ ใส่ไหนก็เหมือนกันเลยมั้ง อันนี้เกียร์เปลี่ยนเป็นเกียร์รถแข่งครับผม โช้คไม่ใช่โช้คอันนี้กล่อง ต่อไปเกี่ยวกับโช้คกันบ้างครับ สายน้ำมัน สายน้ำมันสีอะไรดี ไหนๆรถก็เขียวแล้วก็เป็นสีเขียวไปเลย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรบัม สีแดงแล้วกัน จานเบรกจานเบรก ฮะ โช้คครับเปลี่ยนนะอุ้ยตอนนี้514แล้วเดี๋ยวเกินนะเนี่ย เดี๋ยวไปเอาป้ายทะเบียนกับกระจกออกก่อนครับ อันนี้ลายสีไม่เอา เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดกดผิด นี่ครับเอากระจกออก นะแล้วก็เอาป้ายทะเบียนออกด้วย นี่โอ้โหเท่ เท่ระเบิด เปลี่ยนยางครับเปลี่ยนยาง โอ้518ไปแล้วอะ527แล้วอะ <laughs> จริงๆแฮนดิ้งก็ไม่ต้องอะไรมากก็ได้มั้ง นะครับ ยางธรรมดาก็ใส่ได้ อ่ะใส่ยางนี้แล้วกัน518ครับ518ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ลุยเลยครับไม่ต้องรีรอ เย้ โอเค kawazaki Z800 นะครับปี2015นะฮะอันนี้เป็นรถญี่ปุ่น นะก็748 cc เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีอะไรมี600กับมี1,000แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย ก็ลองอ่านๆกันดูนะฮะ อ่ะไปแข่งดูดีกว่า Brake Option เป็น Semi Pro นะครับ เดี๋ยว Auto Brake ด้วยเดี๋ยวผมแหกโค้ง นะฮะ อ่ะเท่านี้แหละ ไป สตาร์ทกันเลย นี่ฟังเสียงเราซะก่อน ไปครับไปครับ นี่รถเราแรงรถเราแรงเอ้ยจอคอมผมมันดับๆติดๆนะไม่รู้เป็นอะไร นี่ ไปครับไปครับ โอ้ยเสียงนี่สุดยอด เบรกเบรกเบรก อื้อหือยกล้อด้วย รถมันแรงจริงครับ โอ้โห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  เอาไปเบียดเขาเฉยเลยเรา โอ้โหเขาโค้งผิดอย่างเนี้ยเอาถ้าว่าจริงๆเขาโค้งผิดนะผมอะ โอ้โหโดนแซงเลย ไปครับ เรายังไปได้ต่อฮะ ผมว่าเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งสนุกกว่านะ แต่อันนี้เราจะได้เห็นเวลารถมันเอียงด้วยไง นี่โอ้โห เวลาขึ้นเกียร์สองเวลาจะรอบถึงสุดๆปุ๊บมัน โดดเลยครับ นี่เล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งดีกว่า เอียงใส่กันเลยครับ แซงครับแซงครับ โอ้ยชอบมากเลยตอนมันเอียงเนี่ย สุดยอดอะ ไปต่อไปต่อ เอียงสุดๆ โอ้ เกือบล้มเกือบล้มเมื่อกี้เกือบล้ม อ๋อฮะ โอ้ยเขาโค้งแรงไปแรงไป ไปครับ โอ้ยตอนเอียงเข้าโค้งนี่มันมันจริงๆครับ นี่เอียงเอียงอันนี้ อ้าว <laughs> มาแรงเกินครับ นี่มุมมองแบบคนใส่หมวก ก็เจ๋งดีนะผมว่า โอ้ยรอบสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย ไวจัง เอามุมมองบุกไอ้นี้มั่งเอาแบบเราจะได้เห็นเวลารถมันโค้งครับเท่ดีครับ ว่าไงเพื่อน โอ้ยผมชอบมากเลยตอนมันเอียงเนี่ย นี่ แสงเว้ยแสงเลนในเว้ย รถเราแรงกว่าเขามั้ง เราแต่งมาเกือบสุดเลยครับ เฮ้ยมีไฟตัดด้วยเมื่อกี้ เจ๋งเจ๋ง ไปครับไปครับ ยิงยาวครับ ยิงยาวครับยิงยาว ถ้าเล่นแบบเอาจริงเอาจังนี่ผมว่าผมไม่น่าจะชนะนะครับ อันนี้ผมบอทแค่ very easy เองนะฮะ ถ้าเกิดเล่นบอทแบบยากกว่านี้ก็คงจะไม่ไหวนะครับ นี่เข้าเส้นชัยแบบยกล้อหลัง ไปฮะ เดี๋ยวลองดู replay กัน replay ครับ replay เอากดเลยวะเนี่ย นี่โอ้ยชอบมากเลยตอนเข้าโค้งเนี่ย เอียงสุดๆเลยครับ นี่ โอ้โห โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง มาครับมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ <laughs> เข้านี่ยกล้อยกล้อ รถแรงจัดครับรถแรงจัด โอ้โหก็อีกโคตรแนวโคตรแนว นี่โอ้ <laughs> แรงจัดชัดจริงครับ เนี่ยไปเบียดเขาด้วยนะเนี่ย โอ้โหโคตรเท่บอกเลย ที่ตอนเข้าโค้งเนี่ยมันมากครับผม เนี่ยเข้าโค้งแรงเกินไปหน่อยครับแต่ตรงนี้ชนครับ <laughs> นี่ยกล้ออีกต่างหาก <laughs> โอ้โหแน่นอนจริงๆนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้สุดยอดครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปแข่งสนามอื่นกันบ้าง เอ๊ะอันดับขึ้นแล้วจ้า ต่อไปสนามที่2ครับ Z800 เหมือนเดิมนะ โอ้สุดยอด สวยงามสวยงาม จริงๆตัวจริงผมก็เคยเห็นมาแล้วนะครับแต่ไม่กล้าขับหรอก <laughs> ผมมันใช่รถผมไง <laughs> สตาร์ทเรกเลยครับ นี่ฟังเสียงดิ ไปครับไปครับ ไปแล้ว โค้งครับโค้งครับโค้งครับ นี่รถแรงเว้ยรถแรง แน่นอนจริง ไอ้ข้างหน้าเรานี่ขับรถอะไรวะเนี่ย ไม่น่าจะใช่แซดนะครับ โอ้ รถมันจะยกไปไหนเนี่ย นี่แรงกว่า แรงกว่าครับ บิดทีเดียวแซงเลยฮะ สุดยอด ไปครับไปครับ รู้สึกมันไม่ค่อยหมอบเลยนะ คือรถสไตล์นี้มันจะขับแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม ไปครับไปฮะ ตืดตืดตืด รถคันใหญ่ๆเนี่ยมันวิ่งสนุกดีนะ ดูอะบิดกันจะ200แล้วเมื่อกี้ ถ้าถนนยาวๆนี้ไม่200เลยเหรอเนี่ย ปึ๊บ รู้สึกว่าด่านนี้โค้งเยอะพอสมควรนะครับ ยิงยาวครับยิงยาว โอ้โห ยกล้อโชว์ด้วย อุ้ยสวยว่ะ ที่ไหนวะเนี่ย ประเทศอะไรวะเนี่ยสวยมาก ชอบภูเขาครับสวยมากเลยฮะ ไม่ใช่แค่เกมรถจะดีอย่างเดียวนะครับภาพ พวกวิวทิวทัศน์ก็สวยด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้จัดไปจัดมาเลยนะครับผม มันมีแบบตัวเกมมัน600กว่าบาทมั้งอันนี้ผมซื้อเป็นแพ็คใหญ่นะครับแพ็คใหญ่มันรวมพวก รถที่เป็น DLC ด้วยครับ4แพ็คมั้ง4หรือ5แพ็คนี่แหละมัน900กว่าบาท นะครับนี่ ก็เล่นสนุกสนุกไปนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะ นะครับ ยิงยาวยิงยาว เดี๋ยวถ้าผมเล่นเก่งกว่านี้เดี๋ยวผมจะปรับบอทนะครับให้เป็นสักประมาณ อ๋อ <laughs> จอยมันเลี้ยวเองว่ะเมื่อกี้ เอาใหม่ใหม่ ตอนนี้บอทยังเป็น very easy อยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยขยับไปเรื่อยๆครับถ้าเราเก่งขึ้นนะฮะ เอาเฮือ รถมันแรงจัดครับ มีตอนเอียงนี่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรแล้วผม เร่งคันเร่งซะสุดเลยเมื่อกี้ปัดเลยอะ นี่โอ้ยขับมุมมองบุคคลที่หนึ่งนี่สนุกมากกว่าครับ นี่ อีตอนเอียงเนี่ยแหละครับสนุก ครับ เหมือนขับรถขึ้นเขาอะไรเงี้ย ขึ้นภูทับเบิกอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ แต่ผมชอบรถที่เป็นเข็มธรรมดามากกว่านะ เข็มดิจิตอลผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะครับ มันมองไม่ทันมั้ง ผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะฮะ ส่วนใหญ่จะชอบแบบเป็นเข็ม แบบเป็นตัวเลขเหมือนมันไม่ค่อยแรง <laughs> รู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะฮะ ไป ยาวไป ตอนนี้เราก็เล่นบอท very easy ไปก่อนนะครับ เราจะได้ผ่านด่านไปเยอะๆนะฮะ ไปครับ ไปครับ โอ้โห โอ้โห เราเข้าโค้งเร็วเกินไปฮะ หลุดโค้งเลยฮะ ยอด นี่ เอียงครับ เอียง ชวบ ชวบ เส้นชัยอยู่ไหนเนี่ย รู้สึกว่าสนามนี้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะ4 กิโลมั้ง นี่ยกล้อโชว์ <laughs> ยกล้อโชว์ครับ โคตรแนวเลย สุดยอด สุดยอด เอ้ย เบรก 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 นี่ฮะ ยกล้อโชว์ ยกล้อโชว์ จะโชว์ไปไหน ชวบ นี่ เส้นชัยอยู่ข้างหน้านี่นะครับ ยกล้อหลัง นี่ อะไรจะเท่ขนาดนั้น โอ้ ชอบ ชอบ มีตังก็จะซื้อมาสักคันนึงหรอก <laughs> โอเค อันดับเราขึ้นมาละ ซีซั่น2มาแล้วจ้า เดี๋ยวดูซิ520แข่งได้เปล่า แข่งได้ แข่งได้ เดี๋ยว แต่ว่าเราต้องดูอีเวนต์ด้วยนะครับ มันเป็นอีเวนต์ที่แบบว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นอีเวนต์แบบอะไรวะเนี่ย มันไม่บอกด้วย บอกแค่ว่า PP เท่าไหร่นะครับ อันนี้ 170 PP มา 520 PP เราแข่งได้ครับผม แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเรา custom rider ได้
A bike and some friends ready to give their all on the
โอ้ยเรามีทีมครับผม เอาชื่อทีมนี้ไปก่อนแล้วกัน เรามีทีมด้วยนะฮะ Right Hand Man Team Member แล้วก็ Team Member ตอนนี้เรามีทีม มีทั้งหมด 4 คนนะครับ ทีมชื่อ M อะไรสักอย่าง อ่ะ ลองดูครับ ลองดูไม่เสียหายนะครับ นี่ เฮ้ย สวยว่ะ แต่ตัวจริงไม่สวยเหมือนในนี้นะ <laughs> แปลกดีครับ ไอ้ที่รูปไม่ค่อยสวยเนี่ย ไปเจอตัวจริงมันจะสวยครับ มันทำไมเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้นะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามประเทศกรีซนะครับ รู้สึกว่าหน่วยมันจะเป็นไมล์มั้งเมื่อกี้ใช่ไหม ไมล์หรือกิโลวะ มันเขียนว่า 15 หรือว่า 1,500 เนี่ยแหละ มาครับ รถเราแรงกว่า นี่ เข้าโค้ง เข้าโค้ง ช่วยครับ นี่ แซงเลนในเลย โอ้โห โอ้ ไปเบียดเขาล้ม <laughs> I'm sorry เพื่อน มันได้ตั้งใจนะ เจตนาล้วนๆ นี่ ยกล้อโชว์ ยกล้อโชว์ โอ้โห ถ้าโค้งจะเยอะขนาดนี้นี่ <laughs> ไม่ต้องซูเปอร์โฟร์ก็ได้มั้ง โค้งเยอะขนาดนี้ โค้งเยอะขนาดนี้ เอารถบ้านๆมาแข่งกันถ้าจะมันกว่าครับ พวกเวฟร้อยอะไรอย่างงี้มาแข่งกัน <laughs> โซนิกอะไรอย่างงี้นะ เข้าโค้ง เข้าโค้ง อย่าไป อย่าไป โอ้โห โค้ง โค้งมรณะนี่หว่าอย่างเงี้ย ไปครับ ยาวไปครับ แข่งกัน3รอบ โอ้ย 1.5 กิโลครับ แบบเนี้ย แป๊บเดียวถึงแล้วอะ เราก็โค้งซะ อลังการเลย ยกมาก ล้มซะเลยไง นะครับ ติดเล่น ติดเล่น ป๊าบ นี่ เอียง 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 ไปครับ ไปครับ นี่ มันชอบยกล้ออ่ะ มันครับ เรื่องของเรื่องอ่ะ ถ้าผมไม่ปรับเป็น auto brake ไว้นะ คือเรียบร้อยแน่ๆครับ แหกทุกโค้งนะฮะ นี่ยกล้อ รอบสุดท้ายแล้วด้วย โอ้โห เจ๋งมากบอกเลย ไปครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ ชวบ ช่วงนี้หน้าเที่ยวนี่จะเห็น Super Four เยอะนะครับ พวกบิ๊กไบค์พวกอะไรเนี่ย เห็นเยอะมาก ขับขึ้นเขากันนะ เยอะโคตรๆเลยแหละ แล้วก็ร้านขายรถที่ตลาดนี้ก็ขายดีมากครับผม รถบิ๊กไบค์นี่ออกเป็นแทบจะวันละคันเลยทีเดียว ผมก็ได้มีโอกาสไป ยนต์โฉมฮายาบุสะมาแล้วนะครับ โอ้โห เข้าเส้นชัยแบบล้ม ฮายาบุสะเข็ม300เกือบ400อ่ะ คือแค่เรามองเข็มมันก็น่ากลัวเลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาขี่กันได้ยังไงเนาะ โอเค continue โอ้ สุดยอด สวยครับ Z800 อันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปยนต์โฉมกันนะครับ มันควิกได้ไหม ควิกโมเดลอ่ะ time ทำตัวเรียว spin screen อ๋อ ว้าว เล่น2คนได้ด้วยเหรอวะ ไม่เป็นไร เรา ยังไม่มีเพื่อน อันนี้แหละครับ กดเข้าไปก่อนเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหน้าปกนะครับ หลายคนอาจจะงงนะว่าเกมนี้ถ่ายรูปหน้าปกในหน้าปกยังไงนะครับ จะพาไปดูเลย ไปเลยพวก เอียงให้ดูหน่อยสิ โอเค เอียงดีแล้วครับ นี่ครับ free camera เราก็สามารถเลื่อนได้ครับ ว่าจะเอามุมไหนนะครับ นี่เอามุมไหน เอา ประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับ แล้วเราก็จะถ่ายรูปได้เลยนะครับ เก่งตรงนี้แหละ แล้วเราก็กดถ่ายรูปไปครับ ปั๊บ แค่นี้เราก็จะได้ภาพที่สวยงามนะครับ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเรามายนโฉมรถกันก่อนแล้วกันนะฮะ กดเข้าไปไงวะเนี่ย ซูมเข้า ซูมเข้า อ๋อ นี่ คือรายละเอียดของเกมนี่สุดยอดนะครับ นี่ดูจานเบรก จานเบรก เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยผมอยากเห็นเข็มมันอะ เข็ม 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 เนี่ยซูมเข้าไปครับ นี่ครับหน้าปัดก็ ผมว่าผมไม่ชอบนะแบบดิจิตอลน่ะ ผมชอบแบบเป็นเข็มธรรมดานั่นแหละดีที่สุดแล้วนะครับ นี่สุดยอด เจ๋งครับเจ๋ง แน่นอนแน่นอน ฟึบ โอ้โหสุดยอดจริงๆอะ คือเกม คือผมว่าถ้าเต็ม10ผมก็ให้10อะครับเกมนี้นะฮะ แต่ถ้ามีรถเยอะกว่านี้ถ้าเกิดมีรถพวก CC น้อยๆกว่านี้นะครับเหมือนพวกแกนทูริสโมที่เป็นภาคมอเตอร์ไซค์ครับคือเขามีแบบแทบจะทุกคันเลยนะมีตั้งแต่ C ครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วมันชื่อว่าอะไรนะครับแต่มันคือแกนทูริสโมนั่นแหละแต่เป็นภาคมอเตอร์ไซค์ผมเคยเล่นอยู่ใน PlayStation 2 นะครับ ถ้ามันเยอะขนาดนั้นนี่ผมให้ 11 12 ดาวเต็ม 10 เลยนะครับ <laughs> เวอร์ไปเปล่า นะฮะโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะ วับ เท่เท่บอกเลยว่าเท่มาก โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย see you again แหมสุดยอด